นี้รถผมได้มาทำงานแล้วก็มัน ติดลงหลุมนะครับ ก็จะใช้รอกมือหมุนในการช่วยดึงนะครับ เดี๋ยวครับ อันนี้ความยาวสลิงอยู่ที่ 10 เมตรนะครับ วันนี้ก็ได้ขนเมทัลชีตมาด้วยครับ โอ้ไม่ใช่ครับขนตัว ระแนงครับระแนง ครับระแนง หนักพอสมควรนะครับไม้อัดด้วยนะครับ ก็ได้ขนไม้ระแนงเชื้อรามาด้วยครับหนักเหมือนกันนะครับ ไม้อัดด้วย2แผ่นนะครับ แล้วดูครับติดลมครับ ฟรีขึ้นเลยครับฟรีครับล้อ ครับ ดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ข้างหน้ามาติดครับข้างหน้า เดี๋ยวเราจะมาใช้รอกในการดึงช่วยเลยนะครับ เอาหมุนเลยครับ ดึงครับดึงเลยครับสลิงตึงเลยครับ ดูรถมาไหมครับ ดูเลยครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ดึงขึ้นเลยครับดึงขึ้นเลยครับ ดูจากการขยับนะครับนี่ครับมาเลยครับ รถบวกของก็น้ำหนักก็หลายตันอยู่นะครับนี่ ครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับ นะครับดึงขึ้นมาแล้วนะครับ ไปดูหลุมที่ตกเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับหลุมมันลึกเลยนะครับ รถมันหนักครับ นะครับก็ โดยใช้รอกมือหมุนนะครับดึงขึ้นนะครับ เอาหมุนอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับใช้งานง่ายครับ นี่ครับ นี่ครับมาแล้วครับนี่ครับ พอเราคลายเราก็ดึงถอยกลับหมุนถอยกลับนะครับ หมุนถอยกลับมาสลิงก็จะคลายนะครับ หมุนเข้าครับหมุนเข้าดูครับ หมุนเข้าสลิงก็จะตึง เนี่ยดูเฟืองครับ นี่ครับ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับ